สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมค่ะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ นิดแบ่งออกเป็นตะวันตก ถ้าใครคิดว่าศาสตร์ไทยดูตรงดูได้เลยค่ะ มันเป็นการดูโดยรวมไม่ได้เจาะจง ลองดูเนื้อเรื่องนะคะว่ามันเหมือนหรือเปล่าก็ดูได้เลย อ่า มันเป็นการโดยรวมนะ อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะ นี่แบ่งเป็นสองช่วงค่ะ คนที่คลุมเครือและก็คนรักเก่านะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ เมษายนนะคะ มีผลตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ เมษายน นี่อาจจะทำคลิปช้านิดนึง แต่พยายามรีบทำให้ครบทุก ทุกราศีนะ อาจจะมีช่วงช่วงหนึ่งที่นิดจะแบบยุ่งๆนิดนึงค่ะ แต่ก็พยายามกลับมาทำให้เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และให้กำลังใจนิดด้วยค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ข้างล่างได้เลย มาดูช่วงแรกก่อนนะคะ คนที่คลุมเครือของชาวราศีสิงห์ มันเหมือนช่วงนี้ชาวราศีทำอะไรก็มีชัยชนะค่ะ เขาจะมีการสื่อสารและพูดคุย แต่ช่วงนี้คุณแบบว่าสับสนกับตัวเองเหมือนกัน เหมือนเป็นการที่เขาสื่อสารมาแล้วคุณรู้สึกสับสนเหมือนกันค่ะ แต่ด้วยความที่คุณอาจจะหยุดพูดคุยกันไปแล้วสักพักหนึ่ง ด้วยความที่สองดาบ คุณมีความลังเลอะ คุณรู้สึกแบบจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ แต่ด้วยความที่เจ็ดเหรียญค่ะ คุณคิดที่จะทำอะไรสักอย่าง คือมันเหมือนเป็นการที่ทางออกของคุณคือการเลิกมากกว่า คุณคิดว่าคุณอยากเลิกอะ ให้มันจบๆไปซะ แต่ด้วยความที่หกเหรียญค่ะ เขาก็พยายามที่จะส่งมา ส่งต่างๆทางสื่อออนไลน์มา มันทำให้คุณนิ่ง นิ่งไปเลยที นิ่งเลยทีเดียวนะ คุณรู้สึกเสียใจเหมือนกันน่ะ นะ เขาพยายามง้อคุณอยู่นะ แต่ในที่นี้มันเหมือนเป็นการที่ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันแบบ บางทีมันก็ต้องปลดปล่อยบ้างนะ มันรู้สึกอึดอัด รู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน แต่ด้วยความที่คุณยังคิดถึงเรื่องราวดีๆในแรกๆที่มีกัน ปัญหาเล็กๆน้อยๆ คุณก็คิดว่า เออ เดี๋ยวแก้ไปทีละนิดทีละหน่อยจะดีกว่านะคะ ไหนดูซิ อ่า ไม่มีชาวราศีอะไรนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเขาคิดยังไงกับชาวราศีสิงห์คะ คนรักของชาวราศีสิงห์ค่ะ ความถูกต้อง ชาวราศีต้องการความถูกต้อง อ๋อ โทษทีค่ะ คนรักของชาวราศีสิงห์ต้องการความถูกต้องค่ะ ความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะทะเลาะกันปุ๊บปั๊บแบบเฉียบพลัน แต่บอกเลยนะ คนรักของชาวราศีสิงห์เขาตัดคุณไม่ได้หรอก แต่เขาก็หาเรื่องทะเลาะกับคุณเนาะ แต่ด้วยความที่หกเหรียญ หกเหรียญเดี๋ยวเขาก็เป็นคนที่แบบสื่อสารมาเองอะ เหมือนงอนเอง ทักเอง โกรธเอง ง้อเอง ประมาณนี้ค่ะ บางทีเขาก็รู้สึกแบบ เหมือนตามคุณแล้วคุณไม่ค่อยสนใจเลยอะ เขาอยากให้คุณง้อเขาบ้างอะนะ ชาวราศีสิงห์ แต่ด้วยความที่แบบชาวราศีไม่สนใจ บางทีก็รู้สึกเบื่อ เป็นโสดไปเลยก็ได้ อะไรประมาณนี้ เขารู้สึกว่า เอ้ย บางทีชาวราศีก็คิดมากไปเปล่า จากการที่เขาทำไปเนี่ย รู้ว่าทำอะไรผิด แต่ด้วยความที่เจ็ดถ้วย เขารู้สึกว่าชาวราศีสิงห์ก็มีตัวเลือกเข้ามา แต่ในที่นี้บอกเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ยังไม่ให้ใครมาเป็นในชีวิตของเขา ก็คืออาจจะแบบ มี มีตัวเลือกเยอะจริง แต่ไม่ค่ะ ไม่สนใจนะคะ แต่ด้วยความที่สิบเหรียญค่ะ เขาก็ยังแบบ เขาก็รู้สึกว่าเขายังรักคุณอยู่นะ ชาวราศีสิงห์ แต่ในที่นี้มันอาจจะแข็งๆใส่กันบ้าง ไพ่เดทค่ะ เขารู้สึกว่า เขาก็คิดเหมือนกันว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันจะจบไปหรือเปล่า เพราะมันมันเหนื่อยเหลือเกินที่มันมีเรื่องบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลา เขาก็คิดว่าชาวราศีสิงห์คนดีคนคนหนึ่งแหละ มันเรื่องราวของคุณน่าจะมีบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ณตอนนี้ชาวราศีสิงห์ไม่ได้คิดที่จะมีใครนะ ชาวราศีนิ่งจนเกินไป เขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว ชาวราศีสิงห์มีใครหรือเปล่า นิ่งไม่พูดไม่อะไรเลยนะคะอ่าแต่ด้วยความดีของชาวราศีสิงห์เขาก็ยังคิดอยู่เขายังตัดชาวราศีสิงห์ไม่ได้นะคะ อาจจะมีบ้างที่เขารู้สึกว่าชาวราศีสิงห์นิสัยเด็กเหมือนกัน เอาแต่ใจเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิก ราศีตุล ราศีพฤษภค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ มาดูซิแนวโน้มอนาคตข้างหน้าค่ะ ของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ค่ะบางทีความรักความสัมพันธ์ของคุณต้องพูดคุยกันบ้างนะคะ เก้าเหรียญ พูดคุยและปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ ในที่นี้ความรักความสัมพันธ์คุณรู้สึกว่า เขาทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่า เพราะดูเหมือนเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ ชาวราศีสิงห์เลยแบบระแวงนิดนึงนะ เขารู้สึกว่าชาวราศีสิงห์เป็นคนอ่าเขาเขาราศีสิงห์อะค่ะ คิดว่าแฟนเราเป็นคนที่ friendly นะ จริงๆแล้วทุกอย่างชาวราศีสิงห์จะรู้ด้วยตนเองนะคะ ว่าเขาจะเป็นคนยังไง มันมีไพ่เดทค่ะ ทุกอย่างมันจะสิ้นสุด สิ้นสุดลงไปเอง สิ่งเก่าๆที่มันไม่ดี มันจะหยุดไปค่ะ เขาเป็นคนดีคนคนหนึ่งสำหรับชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ก็คิดว่าอย่างนั้น คืออยากตัดจบทุกๆอย่างอะให้มันแบบ หมดหมดไปซะ อยากเริ่มอะไรสิ่งใหม่ๆอ่ะ เขาก็อยากเริ่มต้นกับชาวราศีสิงห์นะ ตอนนี้แปดเหรียญเขาพยายามทำอยู่อ่ะ แต่ชาวราศีสิงห์ก็ส่วนมากจะนิ่งใส่มีความแบบ ทำให้เขาสับสนอยู่เหมือนกัน บางทีชาวราศีสิงห์ก็เหนื่อยนะคะ บางทีก็แบบอยากจะทำเพื่อเขาแต่เหมือน อืมมีใครสักคนหนึ่งที่แบบว่าทำตัวเด็กทำตัวหลัดล้าจนเกินไปไพ่เดอะซันค่ะมีทางออกนะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ถ้ามีเรื่องบุคคลที่สามนะตอนนี้มันอาจจะเข้ามาพัวพันจริง แต่บอกไว้เลยนะคะ เขาไม่ได้คิดที่จะเอาเขามาเป็นในชีวิต เขาแค่เอาคิดเป็นแค่เป็นตัวเลือกเท่านั้นนะคะ ก็หันหน้าคุยกันก่อนเนาะ ไม่ใช่ชาวราศีสิงห์เงียบอย่างเดียวเลย ดูแล้วจากไพ่ดูดูนิ่งเชีย อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนค่ะ พิจิก พฤษภค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ขอไพ่แนะนำให้กับคนที่คลุมเครือด้วยค่ะ ของชาวราศีสิงห์ค่ะ ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ก็จะคิด คิดไปนู่นนี่นั่นต่างๆนานาเลย ไพ่บอกให้ไว้ใจในความคิดของตัวเองบ้างนะ ก็คือแบบ สื่อสารกันให้มากค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มาคุ้มครองในเรื่องความรักของคุณแล้ว คุณพยายามไว้ใจในความคิดเขา ด้วยนะคะ ณ ตอนนี้นะ อ่า เดี๋ยวมาดูให้คนรักเก่าดีกว่าค่ะ ของชาวราศีสิงห์ นิดอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงนะคะ ถ้าพูดผิดอะไรไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะ ขออภัยให้กับคนรักเก่าของชาวราศีสิงห์ค่ะ เขาแอบส่องแค่แอบดูคุณอยู่นะ ชาวราศีสิงห์ เขาคิดถึงคุณค่ะช่วงนี้นะ เขารู้สึกเบื่อจังเลยกับการที่เขาอยู่อย่างนี้ ไพ่เดอะชาร์ลอตอยากไปเจอจัง กับการที่เงียบหายไปได้สักพักหนึ่งแล้ว แปดเหรียญค่ะ เขาพยายามเรียกร้องความสนใจจากคุณอยู่นะคะ เขาดูความเคลื่อนไหวของคุณตลอดเวลา เขารู้สึกว่าคุณดูสวยดูหล่อจังเลย มีเสน่ห์จังเลย ช่วงนี้ดูดีขึ้น พูดง่ายๆชาวราศีสิงห์ดูมีเสน่ห์มากขึ้น เขาก็รู้สึกว่าชาวราศีสิงห์ มีตัวเลือกเยอะนะ เป็นคน friendly จนเกินไปอ่ะ เห็นชอบคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยเลย นะคะ เขารู้สึกว่าเขายังตัดขาดคุณไม่ได้ แต่เขาก็จะดูคุณแบบนิ่งๆนะ ในความรักความสัมพันธ์น่ะ มันเหมือนเป็นการที่ไพ่ Judgment ค่ะ การกลับมาไพ่ Judgment แล้วก็ไพ่ The Devil ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ The Sun ค่ะ เขาพยายาม พยายามใจเย็น พยายามนิ่งๆอยู่ณตอนนี้ พยายามหาความคิดว่าจะเข้าหาคุณยังไงค่ะ สุดท้าย The Sun ค่ะ เดี๋ยวเขาหาทางออกของเขา ว่าเขาจะพาคุณไปถึงฝั่ง เพราะมีไพ่ Judgment เขาจะกลับมาวนเวียนหาคุณ แต่ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีสิงห์ว่าชาวราศีสิงห์จะรับไหม เพราะมีไพ่ The Chariot อาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่เขาห่างห่างหายไป เขากลับมาค่ะ ไพ่เด่นนะ The Star ค่ะ มีความหวังนะ The Magician มีเกณฑ์ที่เขาจะติดต่อและสื่อสารคุณมานะคะ แปดเหรียญค่ะ เขาพยายามเรียกร้องความสนใจจากคุณ แล้วก็พยายามที่จะสื่อให้คุณเห็นว่าเขายังรอคุณอยู่ อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎค่ะ ราศีกุม ราศีมังกรค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ มาดูซิ คนรักเก่าเขาคิดยังไงกับชาวราศีสิงห์เอ่ย ขอไพ่ค่ะ คนรักเก่าคิดยังไงกับชาวราศีสิงห์เอ่ย อยากคุยค่ะ อยากพูดคุย ถ้าคุณไม่ได้คุยกันนะ เขาอยากจะพูดคุยกับคุณ ช่วงนี้เขารู้สึกว่าคุณแบบเต็มเปี่ยมไปได้ ได้หมด คือแบบดู perfect อะ ช่วงนี้คุณอาจจะแบบว่ามีเสน่ห์มากขึ้นเนาะ แล้ว แล้วด้วยความที่แบบ พยายามใจเย็นที่จะได้คุยกับคุณอยู่ อยากมาเจอคุณ <coughs> จะมีเกณฑ์ที่จะได้ขอมาเจอคุณนะคะ หกเหรียญค่ะ หกเหรียญในที่นี้ก็เหมือนเป็นการที่เขาก็รอให้คุณติดต่อไป Strength เขารู้สึกว่าคุณดูแบบ perfect มากเลยช่วงนี้ สี่ดาบเขาได้แต่แบบนิ่งรอให้คุณติดต่อไป เขายังหวังว่าคุณจะกลับมาหาเขา สามกระทา เขารอคุณอยู่ เขาอาจจะมีอีโก้นิดนึงนะคะ เขาดูคุณอยู่แบบนิ่งๆ นิ่งๆเลย ไพ่ The Devil พูดตรงๆว่าเขาตัดคุณไม่ขาดอะ ชาวราศีสิงห์ ถ้าใจอ่อนได้ก็ใจอ่อน ใจอ่อนได้ก็ลองคุยๆก่อนค่ะ เขาอยากกลับมาคุณนะคะ สองเหรียญอยากวนมา เขาอาจจะเป็นคนดูเจ้าชู้ก็ตามนะ แต่จากไพ่เขาก็รู้สึกว่า ยังมองสิ่งเก่าๆที่เป็นคุณอยู่อะ ยังอยากที่จะวนมาหาคุณนะในความคิดเขา เขารู้สึกว่าคุณช่วงนี้ดูดีมีเสน่ห์มาก The Star แล้วก็ Strength อยากพูดคุย มีเกณฑ์ที่จะพูดคุยเพื่อจะไปเจอคุณนะคะในช่วงนี้ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีกุม สิงห์ มังกรค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ขอไพ่แนะนำให้กับชาวราศีสิงห์ด้วยค่ะ อ่า เทพเจ้าได้เปิดทางแล้ว ให้คุณได้มาปรับความเข้าใจ ความรักความสัมพันธ์นิดนึงที่มันเหมือนเป็นการที่คุณห่างหายกันไปนาน ไพ่บอกค่ะ การให้อภัยนะ ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีสิงห์ว่าชาวราศีสิงห์จะให้อภัยได้ไหมนะคะ ถ้าอะไรมันเล็กน้อยคุณกลับมาจูนกันใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งก็กลับมานะ เขาต้องการคือพูดง่ายๆเขาต้องการคำว่าขอโทษ อ่า ไม่ใช่สิ ชาวราศีสิงห์ต้องการคำว่าขอโทษมากกว่า ถึงจะแบบว่ากลับมาได้นะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลย ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ ชาวสองก็ดูได้ ไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะ ก็ดูเป็นแนวทาง ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับนิดด้วยนะ ขอบคุณค่ะ